สำหรับแอฟมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วแอฟคิดว่าแอฟอาจจะไม่ต้องอธิบายเองด้วยซ้ำ ถ้าไปอ่านในคอมเมนต์ก็หลาย ๆ คนก็จะเข้าใจ อยากทำความเข้าใจอีกครั้งว่า คือตอนเนี้ยบางคนเอาไปพาดหัว แล้วก็แบบ คือนี้ก็ขออนุญาตพูดตรงๆ เวลาพาดหัวสั้น ๆ เพื่อจะล่อคนเข้ามา แล้วทุกคนก็มากระหน่ำแอฟอะค่ะ มัน แอฟว่าอันนี้ก็อย่า อย่าทำอย่างนั้นกับแอฟเลยค่ะ อยากจะบอกอีกครั้งทำความเข้าใจว่า ถ้าเศร้าไม่ร้องค่ะ ซึ้งก็เลยร้องค่ะ
เพราะอ่ะพี่แอฟเห็นนี้ใช่ไหมครับ
<chuckles>
กับข่าวที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
สายตาของนนกุล
อ๋อ
หลายคนจับจ้องว่า เออเปลี่ยนไปหรือเปล่า
สายตาเปลี่ยนไป
อ๋อ
สายตาหลอกกันไม่ได้
อ๋อค่ะ
ยังไงบ้างกับกับข่าวที่มันเกิดขึ้นที่คนจับประเด็น
ก็ไม่รู้จะออกความเห็นยังไงเลยค่ะ หมายถึงว่ามันก็ เอ่อ สำหรับแอฟมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยค่ะ ถ้า ถ้าให้พูดตรง ๆ มันก็ มันก็มีแต่ดีขึ้นค่ะ หมายถึงก็ ก็แฮปปีดีค่ะ <chuckles>
มันเป็นแค่ช่วง moment แบบนิดเดียว แล้วคนก็จะเอาไปจับเป็นประเด็นจนได้อะพี่แอฟ
ใช่ค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วแอฟคิดว่าแอฟอาจจะไม่ต้องอธิบายเองด้วยซ้ำ ถ้าไปอ่านในคอมเมนต์ก็หลาย ๆ คนก็จะเข้าใจ เช่นแบบ คือแอฟ <chuckles> อยู่ ๆ แอฟก็ emotional แบบร้องไห้อยู่ แล้วเขาจะแบบยิ้มได้ยังไง หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันมีหลาย ๆ เหตุผลน่ะค่ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้ววันนี้ได้มีโอกาสเจอทุกคนก็ดีค่ะ อยากทำความเข้าใจอีกครั้งว่า คือตอนเนี้ยบางคนเอาไปพาดหัว แล้วก็แบบ คือนี้ก็ขออนุญาตพูดตรง ๆ เวลาพาดหัวสั้น ๆ เพื่อจะล่อคนเข้ามา แล้วทุกคนก็มากระหน่ำแอฟอะค่ะ มัน แอฟว่าอันนี้ก็อย่า อย่าทำอย่างนั้นกับแอฟเลยค่ะ คือ คือมันอาจจะมีบางอันที่เป็นแบบ ทำให้เข้าใจผิดว่าร้องไห้เพราะเรื่องอื่น แต่จริง ๆ อยากจะบอกอีกครั้งทำความเข้าใจว่า ถ้าเศร้าไม่ร้องค่ะ ซึ้งก็เลยร้องค่ะ <chuckles> เพราะว่าเนี่ยแหละค่ะ พี่ ๆ น้อง ๆ ที่อยู่ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนั้นมันทำไมไม่รู้ มันทำให้แอฟรู้สึกซึ้งใจที่ ที่เนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม แล้วทุกคนก็ ก็มีความเข้าใจ แล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอมา อันเนี้ยที่แบบ <chuckles> เนี่ยไม่อยากร้อง <chuckles> พวกเนี้ยจะชอบทำให้แบบเสียน้ำตา แต่ถ้าไม่ ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าเศร้า ถ้าเสียใจ ไม่ร้องค่ะ
แสดงว่าข่าวนี้มันก็มีผลกระทบต่อเราทั้งคู่ การที่คน
เอ่อ จริง ๆ มันก็ไม่ได้มีผลกระทบแบบ กับความเป็นตัวตนของเราขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่แอฟเห็นบางอันแล้วมันก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ความจริงมันไม่ต้องมีก็จะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่า พาดหัว เช่น แบบ เออ แอฟร้องไห้เพราะผู้ชาย หรือว่า เอ่อ เอ่อ มันมีอะไรอีกอะ เป็นแบบ แอฟยอมรับแล้วว่าทะเลาะกัน แล้วก็ต้องขอโทษก่อนเสมอเนี่ย ซึ่งแบบมันไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตแอฟ อย่า อย่าพาดหัวแบบนั้นเพื่อให้ คนอ่าน อ่านไปเขาก็จะไปมีอารมณ์เปล่า ๆ ใช่ไหมคะ แล้ว แล้วมันก็ มันไม่มีอะไรจริงในนั้นเลย แล้วคนก็จะเข้ามาแบบ
เพราะอย่างตอนนั้นนนกุลก็พูดในที่สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ถนัดหน้ากล้องแต่ถ้าหลังกล้องเขาใส่เต็ม
เขาจัดเต็ม
เขาขี้เขินค่ะ
แล้วหลังจากนั้นได้คุยอะไรกันบ้างไหมคะพี่แอฟว่าเหตุการณ์
มันเป็นยังไง
เมื่อสัปเอ่อหน้างานตอนสัมภาษณ์นั้นเป็นยังไง
เออที่มันลุกลามใหญ่โต
อ๋อ ไม่ค่ะ ไม่ ไม่ได้ถึงขนาดต้องคุยกันค่ะ คือแอฟก็ แอฟก็เห็น เห็นข่าว เห็นคอมเมนต์ แล้วก็ ก็อ่านของตัวเองค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ได้คุยกันขนาดนั้นค่ะ
จริงๆพี่แอฟอยากจะเข้าไปคอมเมนต์ตอบไหมคะแบบให้คนที่แบบเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยให้แบบ เข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อา ก็ต้องยอมรับตรง ๆ ว่าบางจังหวะก็อยากค่ะ แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งไม่จบอะไรอย่างเงี้ย
คนจะตีความไปอีก
ใช่ค่ะ ก็สุดท้ายแล้วแอฟก็มีความเข้าใจค่ะว่า สุดท้ายเราไม่มีทางที่จะทำให้ทุกคนรักและเข้าใจเราได้ ก็ ก็คงทำได้เท่าที่ เท่าที่คนที่รักเรา แล้วก็เปิดใจรับฟังค่ะ
ยืนยันไม่มีไม่ได้มีเกี่ยวข่าวไม่มีอะไรเลยเป็นยิ่งแต่แบบแข็งแรงขึ้นยิ่งแบบกระชับความ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
หรือจริงๆเราจะลงรูปจ้องตาหวานๆกันสัก
หนึ่งแมตช์หวาน
ไม่เป็นไร มัน มันไม่ได้จำเป็น
เออ คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ซีเรียสแต่คนทำให้มันซีเรียสขึ้นมาซะงั้น
คือถ้ามันเป็นอะไร เป็นประเด็นอะไรที่มันซีเรียส แล้วจะวิพากษ์วิจารณ์ อันนี้แอฟยอมรับฟังทุกความคิดเห็นนะคะ แต่บางทีพอเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันไม่ได้ มันไม่ได้ซีเรียส แล้วมันไม่ได้มีมูลความจริงอะไรเลย แล้วก็แบบต่อ ๆ กันไป แล้วก็ให้คนเข้ามา วิจารณ์ บางคนก็พูดแรงค่ะ แล้วก็ผ่านไป คือแอฟรู้ว่าเขาก็ เขาก็แค่เม้นต์แค่นั้น แล้วก็ผ่านไป แต่ว่า แอฟไม่เห็นประโยชน์ในการทำแบบนี้กับใครสักคน หมายถึงว่ากับคนอ่านด้วย กับตัวแอฟเองด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆมีจดชื่อไหมคะพี่แจ๊คจดชื่อโพสต์ไว้อะไรอย่างเงี้ย
สมัยนี้เขาไม่จดแล้ว เขาก็แคปไหม
ว้า
แคปแล้วแต่เขาไม่จด
แค่ว่าส่งใครไหมคะ
ไม่ค่ะ ไว้
ไว้เฉย
แผ่เมตตา
โอ้ย
แสดงว่าสิ่งนี้ก็ไม่ได้เป็นประเด็นในชีวิตที่ต้องมานั่งถกเถียงกัน
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
อืมก็หวานกันอยู่เป็นแฟนกันไงเธอ
ไม่ ๆ ก็ปกติค่ะ
โอเคไหมขอบคุณพี่แอฟค่ะ อะไรนะ